หลังจากที่ Grow a Garden ครับ ได้อัปเดตอีเวนต์ Fairy เข้ามา โอ้ ผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ <laughs> ทำยากมาก แต่ก็ไม่ยากเกินไปครับ แค่ผมจะต้อง AFK นานไปหน่อย มันต้องใช้ผลไม้อันนี้ นี่นี่นี่มันจะเป็นอันใสๆแบบนี้ครับ อ่ะผมขอเก็บก่อนนะ ใช้เครื่องนี้ครับเก็บ อืม เยอะอยู่ครับ แล้วผมก็ลองเล่นอีเวนต์ไปแล้วนะนิดนึง ได้ไข่มาอันนึง โอ้โห กว่าจะได้ไข่มาฟองนึงคือนานมากครับผม ก็วิธีเล่นครับ นี่ครับ ให้เราหาดอกไม้ตามที่มันบอกไว้นะ แต่ว่าเอาอันที่ติดสถานะเฉยๆมาใส่ก็ได้นะ ให้มันครบแต้มข้างบนครับเนี่ย แต้มสองร้อยของผมนะ ผมใส่ให้หมดเลย ผมได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ ต้องไปหามาใส่เพิ่ม กดตรงนี้ครับ อืม โอ้โห ไม่เยอะเลย น้อยมาก อ่ะ ตรงนี้มี มีสามอัน โอ้โห น้อยมาก อืม ได้มะเขือเทศ อู้ อะไรอันใหญ่อ่ะ อืม ใส่ทั้งหมด อืม นี่มันก็จะขึ้นไปอย่างงี้ครับ แล้วมันก็จะให้เลือกว่าจะเอาอะไร ผมขอไข่อีกอันหนึ่งแล้วกันนะ หายากมากไข่แต่ละฟอง ผมวางอันใหม่ไป เอาผมเปลี่ยนเป็นส่วนของปลานะ เพราะว่าเราจะได้ดูไข่มาได้ มีโอกาส มีโอกาส อืม ได้อะไร โอ้โห แมลงเต่าทอง นี่ครับ ขั้นต่อไปก็จะให้เอา mango มากับ dragon fruit mango ที่ติดของผมไม่น่าจะมีนะเนี่ย มีอยู่ครับอันหนึ่ง dragon fruit อ่านี่ครับ dragon fruit มีอันหนึ่ง มันเก็บลำบากจัง ผมใส่ผมเอามาซ้อนกันเยอะเกิน แล้วเราก็จะเอาสองผลนี้ไปใส่นะ อืม นี่มันก็จะขึ้นไม่ไว้ทันทีเลยนะ โอ้ ดีมาก ต้องการไข่เยอะมากตอนนี้ ไม่ได้หวังตัวสุดท้ายเลยครับ หวังตัวนี้ตัวเดียวเลย นี่ และตัวของคนขายเมล็ดครับ มีร้าน tier สองแล้วครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนี่ยก็คือต้องเอาอาหารมาให้เขาเหมือนเดิมเลย โอ้ทำเหมือนเจ้ายักษ์เลยทีนี้ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ มาดูซิว่าเรามีอะไรให้อัปเกรดบ้าง อัปเกรดกับตัวของ Fairy นี่มี Fairy Spawn ก็คือทำให้ตัวของ Fairy ที่ทำสถานะให้กับสวนเราอะ spawn มากขึ้นครับ Fairy Event อันนี้คือทำให้อีเวนต์ของ Fairy เนี่ยอยู่นานขึ้นครับ จะปกติอยู่ สิบ นาทีนะ Roaming Fairy Spawn ครับ ก็คือไอ้ Roaming Fairy Spawn เนี่ย ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ก็คือมันจะ drop อยู่ตาม map ครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสถานะครับ ก็มันจะคูณไปทีละประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะอ่ะสมมติเอาผมจะอัพให้ดูขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ นี่ยิ่งเราอัพไปมากเท่าไหร่ ขั้นสุดท้ายก็จะอยู่ที่ประมาณคูณสองครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องอัพครับก็คือ Fairy Event ครับ อ่ะ อัพไปเลย Fairy Event อืม Seed Pack กับไข่ ผมต้องเอาไข่ครับ <laughs> โอ้ ไข่ออกยากมาก เรามีต้องการอะไร โอ้โห แต่ละอัน มันดูซิว่าเรามีไหมอ้าวผมมีอยู่อันนึง สวนเราก็รกเหลือเกิน น่าจะตรงนี้ครับ อ่ะ ได้แล้ว เหมือนเราจะได้แล้วครับ โอ้ ตอนเดินมีเส้นด้วยนะ เส้นอะไรไม่รู้ เบอร์รี่ ผมมีติดสักอันไหมเนี่ย เบอร์รี่เนี่ย โอ้ ไม่มีครับ เสียดายมาก อ่ะ แล้วก็เอาไปใส่ครับ ใส่ให้หมดเลย อ่ะ offer ทั้งหมด โอ้โห ได้มาสิบห้า แสดงว่าติดน้อยมากเลยเนี่ย แต่ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวผมยังไม่ได้เก็บ ต้นมะพร้าวนี่ปลูกไว้เยอะมากเลยนะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเกมมันเงียบๆ ลืมเปิดเสียงครับ <laughs> สถานะนี้สวยมากครับ โปร่งใส แล้วก็เอาใส่ให้หมดเลย อืม โอ้โห ได้มาน้อยมาก อ่านี่นี่นี่ roaming fairy เป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดคุยกับมันนะ อ่า แล้วมันจะเข้าไปในสวนเราครับ แล้วก็แปลฐานะให้เรา อ่า เรียบร้อย แปลฐานะให้แล้ว ตอนนี้มีเหรียญอยู่หมื่นเหรียญ ขออัปเกรดเป็น Fairy Spawn ครับ อืม อัปเกรดไปสองขั้น แล้วก็อัปเกรด event fairy ด้วย เป็นสิบสองนาที นี่คือเก็บหมดสวนแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ขั้นต่อไปขั้นห้าเนี่ย อืม ได้มานิดนึง ต้องรอสถานะมันมาติด แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ อีเวนต์นี้ทำนานมาก อ่ะ เก็บของต้นถั่วไปบ้าง เผื่อจะมี นี่คือทั้งหมดแล้วในสวน อืม เอาไปให้หมดเลย ได้มาสามสิบหก โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูความสามารถของสัตว์แต่ละตัวที่เพิ่มเพิ่มเข้ามาในอีเวนต์นี้นะ โอเคครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะ ตัวของเต่าทอง พืชประเภทดอกไม้นะ ทุกอย่างจะโตเร็วขึ้น หนึ่งจุดหก เท่านะครับคุณผู้ชม แมลงเต่าทองนี่เหมือนจะเป็นตัวที่เร่งการเติบโตของพืชที่เป็นดอกไม้เนาะ ตัวต่อไปครับ พูดทุกๆ สองร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพัน วินาทีนะครับคุณผู้ชม จะโปรยผงพูดเป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วินาที และสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือพืชที่อยู่ในระยะ สิบห้าถึงสามสิบ stud เนี่ย จะโตเร็วขึ้น สามสิบ วินาทีต่อทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากได้มันเนี่ย เพราะว่าทำให้ผู้เล่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยลอยตัวได้ครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ อิม ทุกๆ หก นาทีเนี่ยจะเชิญผู้เล่นไปวิ่งไล่จับ โอ้โห มีวิ่งไล่จับด้วย แล้วถ้าเกิดเราจับได้เนี่ย เราจะได้รางวัลแบบสุ่มครับ และยังมีโอกาสอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเล่นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้นะว่ามันจะต้องจับยังไงอะวิ่งไล่จับแบบแตะตัวให้โดนอย่างเงี้ยเหรอ ซึ่งรางวัลที่มันจะให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอนะ โอเคครับ มาอ่านต่อไปเป็นพูดเหมือนกันนะ ทุกๆ สาม นาทีครับ จะบินไปยังผลไม้ใกล้ๆ แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นกลายพันธุ์อันใหม่ครับ กลายพันธุ์โปร่งใสอะครับ ก็มีแค่นั้นแหละครับ ความสามารถ แล้วก็ตัวท้ายครับ เหมือนไก่ แต่ก็เหมือนผสมมังกรนะ แล้วความสามารถของเจ้าตัวนี้ครับ มีสองความสามารถครับ ทุกๆ หนึ่งพัน ถึง สี่ร้อย วินาที จะส่งเสียงกรีดร้องออกมา และจะทำให้ผลไม้ในรัศมี ยี่สิบถึงสี่สิบ stud ครับ มีโอกาส ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็น silver นะ และมีโอกาสอีก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อีก ที่จะกลายเป็น gold แต่ความสามารถที่สองของมันเนี่ย คือพ่นพิษครับ และความสามารถพ่นพิษเนี่ย ทุกๆ หกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีครับ จะพ่นใส่ผลไม้ ไข่ สัตว์เลี้ยงจำนวน ห้าถึงสิบ ชิ้น และผลไม้เนี่ยจะได้กลายพันธุ์เป็น toxic ก็คือติดพิษ แล้วก็ไข่จะฟักเร็วขึ้น แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีครับ ถ้าเกิดพ่นใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ โอ้โห ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วย แล้วก็ทำให้ไข่ฟักเร็วขึ้นด้วย ตัวดีครับ ตัวดีตัวนี้ อ่ะ อย่างสุดท้ายครับที่ผมเพิ่งเห็นมาไม่นานมานี้เลย นี่ ร้าน Rebirth ครับ โอ้โห มี Rebirth ด้วย มันจะเอาเงินของเราไปทั้งหมดเลยนะ <laughs> โอ้ ใจบาปเหลือเกิน เอาเงินผมไปหมดเลยเหรอ อ่านี่ครับ เขาจะให้เหรียญแอปเปิลอันนี้มานะ ทั้งหมด สิบ เหรียญครับ ต่อหนึ่งครั้ง ผมว่าอันที่เราต้องซื้อเนี่ย มีอันที่สองครับ อันที่หนึ่งครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็ที่เหลือมันเป็นเก็บสัตว์ได้เยอะขึ้น แล้วก็เก็บอุปกรณ์ตกแต่งได้เยอะขึ้น ผมว่าไอ้สองอันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครจะทำก็ทำนะครับ แต่ผมขอบาย โอ้ นานมากถ้าเกิดทำเนี่ยบอกเลยเงินผมหายหมดแน่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเมล็ดต่อแล้วกัน และนี่ก็คือหน้าตาของผลแต่ละชนิดนะครับคุณผู้ชม โอ้โห มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ผมว่าอันสุดท้ายเนี่ยผมอยากได้อันนี้มากครับ มันขยับได้ครับ เป็นผลไม้ที่มีแอนิเมชันอันแรกเลยนะที่ผมเห็น โอ้โห มันคือมันไอตรงปีกสองข้างเนี่ยมันกระพือได้ครับ อยากได้สวยมาก อยากได้มากๆ อันนี้อันเดียว โอ้ส่วนอันที่เหลือนี่ก็ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าราคามันก็น่าจะสู้ Bone Blossom ไม่ได้ครับแต่ละอัน แต่ถ้าเอามาทำ quest ผมว่ามันก็โอเคนะ แต่อันสุดท้ายเนี่ยสวยครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นราคาของมันหรือว่าอยากเห็นว่ามันราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ให้คุณผู้ชมกดเข้ามานั่งดูได้เลย กดที่ชื่อมันได้เลยเนี่ย แต่ละอันกดเข้าไปดูกันได้ โอเคครับคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับอีเวนต์ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ